สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดอกเตอร์เอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการกับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุลซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันครับเดือนมกราเป็นเดือนที่หลายๆคนมองว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ของคนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีนและเด็กๆก็มีวันเฉลิมฉลองของเด็กในเดือนแรกของปีซึ่งเป็นวันเด็ก
ใช่ครับ
แต่มีวันหนึ่งที่เราทุกคนลืมไม่ได้คือวันครูดังนั้นรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันจึงอยากนำเสนอเรื่องราวของครูผ่านรายการของเราในช่วงเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของการเรียนการสอนเรื่องของเด็กพิการนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้รับเกียรติจากครูท่านหนึ่งที่มีความบกพร่องทางการเห็นซึ่งเรียกได้เลยว่าตลอดทั้งชีวิตของท่านอุทิศตนให้กับการสอนนักเรียนตาบอดนักเรียนที่มีความพิการและเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของคนตาบอดในสังคมไทยหลายๆท่านและหลายๆท่านก็ไม่เคยลืมครูท่านนี้นะครับบัดนี้คุณครูท่านนี้ได้อยู่ในสายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญครูอัญชลิกา ตนานนท์เข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยให้ครูแนะนำตัวเองให้คุณฟังทางบ้านได้รู้จักกันก่อนนะครับ
อ่าได้ค่ะ ชื่ออัญชลิกา ตนานนท์นะคะ ตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ เกษียณมาได้ สิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำงานเริ่มแรกก็ทำที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพที่พญาไทสามสิบห้า ปี แล้วหลังจากเกษียณแล้วก็ไปช่วยเป็นอาสาสมัครที่เพชรบุรีนะคะ โรงเรียนสอนคนตาบอดของธรรมิกชน
ครับ
เขาเรียกชื่อว่าโรงเรียนธรรมิกวิทยานะคะ ประมาณ หก ปีครึ่ง หลังจากนั้นก็เป็นอาสาสมัครต่อที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนตาบอดสามพรานนะคะ ที่สามพรานเนี่ยค่ะ เริ่มมาตอนปี หกสอง แล้วก็อยู่จนปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ครูครับ ชีวิตที่ผ่านมาช่วงวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเล็กๆมีครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่นะคะคือพี่น้องสิบสองคนเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแต่ว่าพวกเราก็พยายามตั้งใจที่จะไม่รบกวนคุณพ่อคุณแม่มากนักคือพยายามตั้งใจเรียนกันทุกคนไม่มีใครเกเรสักคนนะคะ
คุณครูเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ของครอบครัวครับ
คนที่สิบค่ะ
แต่คุณครูเกิดมาด้วยสภาพร่างกายปกติใช่ไหมครับ
ตอนเกิดมาเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราตาไม่ดีเพราะว่าเราก็สามารถมองอะไรต่ออะไรได้ปกตินะคะก็ไปเรียนที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟซึ่งมันอยู่ถนนเดียวกับบ้านเลยเดินไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านได้โดยไม่ต้องขึ้นรถอะไรทั้งสิ้นไปอยู่ที่นั่นก็ไม่ทราบว่าตัวเองตาไม่ดีเพราะว่าก็สามารถมองกระดานมองหนังสืออะไรต่ออะไรได้ปกตินะคะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆแล้วมันคือตาบอดตั้งแต่เกิดคือเรามองเห็นแคบอะเป็น tunnel vision นะคะแล้วก็
ครับ
พอมศสองเนี่ยมันเริ่มไม่เห็นตอนกลางคืนก็คือ night blindness ก็ถึงได้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราผิดปกติหรือเปล่าแต่ tunnel vision นี่ก็คือมองเห็นไม่รอบเหมือนคนทั่วไปนะคะเราจะเห็นเฉพาะหน้าลงมาถึงเสื้อแค่นั้นแล้วก็ไม่เห็นพื้นเพราะฉะนั้นเวลาเดินเนี่ยจะเหยียบหมาเหยียบของที่เขาหกเลอะเทอะอะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้ตัวเราก็เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาไปเหยียบแล้วทำไมเราเหยียบอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มีความรู้สึกมันแปลกแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้อีกว่าเราไม่ปกตินะแต่พอหลังจากที่กลางคืนไม่เห็นแล้วก็มีปีหนึ่งเอ็น เอ็นปีแรกเอ็นไม่ติดเพราะว่าห้องสอบค่อนข้างมืดสอบที่ธรรมศาสตร์ก็เลยเริ่มไปตรวจพอไปตรวจแล้วถึงได้รู้ว่าอ้าวเราตาบอดตั้งแต่เกิดเพียงแต่ว่ายังพอเห็นตัวหนังสือเห็นอะไรก็เลยไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาบอดก็มารู้จักคุณหมอจริเมธที่โรงพยาบาลรามาเนี่ยแหละค่ะว่าอ้าวจริงๆแล้วเราตาบอดนะอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับ
เป็นโรคทางพันธุกรรมหรือคนรอบๆตัวมีไหมครับ
พันธุกรรมค่ะคุณพ่อทั้งครอบครัวสิบสองคนไม่มีแต่คุณหมอบอกว่าเป็นพันธุกรรมถ้ามีลูกหรือมีหลานก็จะเป็นด้วย
แล้วตอนนั้นคุณหมอมาแจ้งให้คุณครูทราบไม่ตกใจแย่หรอครับ
ก็ รู้สึกเหมือนกันล่ะทางบ้านคุณแม่ซึมไปเลยอ่ะคิดว่า รับไม่ได้แต่ว่าเราก็เฉยๆมีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นแล้วก็จะทำไงก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันเคยไปเมืองนอกแล้วหมอตาที่เมืองนอกเขาก็บอกว่ามีทั้งหมดห้าสิบสองแบบนะคะบางแบบมันสามารถเห็นได้จนแก่แต่ว่าบางแบบมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆตอนที่เห็นค่อนข้างจะแย่ลงแย่ลงนี่ก็คือประมาณสามสิบกว่าค่ะเพราะตอนไปทำงานใหม่ๆเนี่ยยังเห็นหน้าเพื่อนยังอะไรต่ออะไรได้อยู่แต่ว่าหลังจากนั้นค่อยๆมืดลงจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็บอดสนิทไม่รู้สึกอะไรละก็รู้สึกว่าการได้ทำงานในโรงเรียนสอนคนตาบอดไม่ต้องไปทำงานที่จะต้องใช้สายตามันก็สบายใจเราเรียนอักษรเบรลแล้วก็ตรวจงานโดยไม่ต้องใช้สายตาก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ลำบากนิดนึงตรงเดินทางเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ
ค่ะต้องพึ่งคนอื่นแต่เราก็ถามถามเขาที่ป้ายได้ตะโกนถามได้ถ้าผมไม่มีคนที่ป้ายก็ตะโกนว่าสายเนี้ยใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับคำตอบบ้างไม่ได้รับคำตอบบ้างก็ทนทนเอานิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ครับครูครับครูเรียนกับเพื่อนๆมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วอักษรเบรลนะครับได้เรียนช่วงไหนครับ
ค่ะ เรียนตอนไหนนะคะคืออันนี้ยังไม่ได้เรียนอักษรเบรลเลยนะครับเผอิญตอนมศสามเนี่ยภาษาไทยเป็นคนเดียวที่ตกเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสาภาษาคงไม่ไหวแล้วมั้งก็เลยไปลองเรียนสายวิทย์ก็เรียนไปจนจบมศห้าพอจบมศห้าปั๊บมันก็ต้องเข้าสายวิทย์เข้าสัตวแพทย์จุฬานะคะแต่ไปเรียนแล้วปรากฏว่ามันลำบากมากเพราะว่าสัตวแพทย์เนี่ยมันจะเรียนสายวิทย์พอเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีห้องแลบสารพัดแลบเลยฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วแลบชีวะเนี่ยมันต้องมีแลบกริ้งถ้าเกิดใครเรียนสายวิทย์เนี่ยจะรู้ว่าแลบกริ้งเนี่ยมันลำบากขนาดไหนหนึ่งต้องอ่านคำถามแล้วก็มองด้วยเข็มหมุดสีชมพูสีขาวสีเหลืองอะไรเนี่ยคืออะไรทำหน้าที่อะไรต้องเขียนคำตอบลงไปในแต่ละข้อให้ทันภายในหนึ่งนาทีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แย่มากแล้วก็ตอนเรียนซูปีหนึ่งเนี่ยพอได้แต่พอปีสองต้องเรียน
ครับ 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 ครับ
comparative anatomy ซึ่งเป็นหลักที่ยากมากเลยอ่ะผ่ากระต่ายผ่ากบผ่าอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยตกได้ F พอ F มาปั๊บรู้ตัวเลยว่าไม่ควรเรียนต่อแล้วล่ะก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีก็มีความคิดว่าอันเดียวที่ไม่มีแลบก็คือคณิตศาสตร์ อาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ย เผอิญอยู่ในแผนกคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออาจารย์บอกว่าหนูจะไปเรียนคณิตศาสตร์ได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าก็ลองสมัครดูถ้าเผื่อเขาอนุมัติก็โอเคในที่สุดก็ย้ายได้เพราะว่าคนสมัครรุ่นนั้นน้อยเจ็ดคนแค่นั้นเองเขาก็เลยลองรับดูเขาบอกว่า อ้าวให้ลองเรียนดูจริงๆแล้วเขาไม่ควรจะรับสัตวแพทย์เพราะคะแนนสอบเข้าเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยจะน้อยกว่าคณะวิทยาศาสตร์ธรรมดาแต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อเรียนไม่ไหวก็ออกไปเองแหละเพราะฉะนั้นให้ลองเรียนดูเถอะลองรับเข้ามาดูเพราะว่าเขารู้ว่ามีปัญหาเรื่องสายตาตอนหลังๆเนี่ยมีปัญหาแม้กระทั่งกระดานก็ไม่เห็นนะคะแล้วก็เส้นบนสมุดก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะทำสมุดใช้เองขีดเส้นด้วยหมึกเข้มๆหน่อยอ่ะแล้วก็เวลาลอกเนี่ยเราก็จะยืมสมุดเลคเชอร์เพื่อนข้างๆที่เขาเขียนตัวหนาๆนะคะแล้วก็ใช้แว่นขยายส่องแล้วลอกตอนชั่วโมงเราว่าแล้วก็เร่งคืนสมุดเข้าไปเพราะเขาคงต้องใช้ทำการบ้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วเคยบอกอาจารย์บอกว่าอาจารย์ขาอาจารย์ช่วยกรุณาพูดไปด้วยตอนเขียนได้ไหมอาจารย์บอกว่าเฮ้ยกว่าฉันจะมาถึงชั่วโมงเธอนี่ฉันก็สอนไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วมันคล้ายๆทำนองว่าเหนื่อยก็เลยบอกงั้นอาจารย์ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูยืมสมุดเพื่อนแล้วก็ไปลอกเอาได้แล้วก็ทำนี่จนจบเลยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใช้วิธีนี้ค่ะ
แปลว่าอาจารย์สู้ตั้งแต่
ใช่ใช่ใช่
แรก
จริงๆแล้วไปลาออกแล้วด้วยนะไปลาออกกับคณบดีแล้วกะว่าจะไม่เรียนแล้วคราวนี้เจออาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยอยู่คณะวิทยาศาสตร์แล้วก็เคยสอนที่เซนต์โยเซฟเขาบอกว่ามาทำอะไรเขาบอกว่าอ๋อมาลาออกค่ะเขาบอกว่า ลาออกทำไมไป drop เอาไว้แล้วเดี๋ยวก็กลับเข้ามาเรียนใหม่เขาให้เขียนแค่ drop เอาไว้นะคะก็ไม่เป็นไร
ครับ
drop drop ก็ drop เสร็จแล้วแต่ก็ไม่คิดจะกลับไปเรียนหรอกแต่คราวนี้เพื่อนที่สัตวแพทย์เนี่ยน่ารักมากพอถึงเวลาปั๊บก็มาลากไปดูเธอ drop เอาไว้เธอก็ไปเรียนให้มันจบจบอะไรอย่างเงี้ยไปสู้ที่สัตวแพทย์ไม่ไหวแล้วแน่ๆดูรูปการแล้วไม่ไหวขอย้ายเป็นคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแผนกคณิตศาสตร์ซึ่งมันไม่มีหลักเลย
ครับ
ก็
แสดงว่าครูสำเร็จการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์
แผนกคณิตศาสตร์ค่ะใช่ถูก
ครับ
ซึ่งก็ยากอยู่ดีแหละครับผมว่าการเรียนเลขเฉพาะทาง
จริงๆแล้วตอนอยู่มศสี่มศห้าไม่ชอบเลขเลยนะมีความรู้สึกว่าพีชคณิตหรือสมการอะไรต่ออะไรเราคิดไม่ค่อยเป็นน่ะยิ่งถ้าเปิดสถิติยิ่งไปกันใหญ่อะไรทำนองนี้แต่ว่าก็ต้องตื้อเรียนให้มันจบให้ได้จะได้ซีก็ช่างมันแต่หลังๆก็ต้องพยายามท่องแทบจะขึ้นใจทุกบรรทัดอะไรทำนองเนี้ยในการพิสูจน์เนี่ยเราจะต้องเป๊ะมันถึงจะจบออกมาได้ค่ะ
ครับ ด้วยสาเหตุนี้ไหมครับ เลยทำให้ครูเนี่ยตัดสินใจที่จะเรียนอักษรเบรลล์อะครับ
หลังจากจบแล้วเนี่ยค่ะก็อยู่บ้านเฉยๆปีหนึ่งมีความคิดว่าตัวเองคงทำงานทางด้านคณิตศาสตร์ไม่ได้เพราะว่ามันต้องตรวจการบ้านเด็กแน่ๆใช่ไหมคะมันไม่เห็นจะมานั่งตรวจเป็นปึกๆอย่างนั้นตอนนั้นน่ะอยู่ที่บ้านปีหนึ่งแล้วมีญาติเขาบอกว่าเรียนจบมาแล้วแล้วทำไมไม่ไปทำงานเสียดายความรู้เขาก็ไปติดต่อที่โรงเรียนสอนคนตาบอดให้ว่ามีเด็กคนหนึ่งจบแล้วอยากจะมาลองก็แนะนำเราก็ไปสมัครไว้แล้วก็ลองเรียนอักษรเบรลดูแค่สามวันแค่นั้นคุณแม่ก็ห่วงว่าเดินทางรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยจะลำบากก็บอกว่าแม่จะตามไปนั่งเฝ้าด้วยก็คุณแม่ก็อายุมากแล้วก็สงสารท่านก็บอกว่าโอเคไปเรียนแค่นั้นและในที่สุดก็ทางนู้นเขาก็บอกว่ามาเป็นอาสาสมัครช่วงปิดเทอมได้ไหมมาสอนคณิตกับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเพราะว่ามีเด็กสองท่านจะต้องไปเรียนเมืองนอกคืออาจารย์วิรแมนกับสิริชัยนะคะเป็นลูกศิษย์คู่แรกเลยที่เราได้อยู่ในฐานะอาสาสมัครเพราะเอิญจะต้องไปเมืองนอก
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้เป็นคู่แรกสองท่านนี้ค่ะหลังจากสอนอาจารย์วิรแมนช่วงปิดเทอมแล้วซิสเตอร์ท่านก็สงสารมั้งท่านก็เลยบอกมาลองสอนนิดหน่อยคือสิบกว่าชั่วโมงมั้งแล้วก็ช่วยดูเด็กเซนคาเบียนด้วยเป็นคล้ายๆเรียนร่วมอย่างเงี้ยนะคะแต่ครูเรียนร่วมก็ต้องตาดีนะเพราะว่าต้องอ่านคำถามอ่านการบ้านเด็กได้อะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วก็โอเคลองดูเป็นเด็กเซนคาเบียนสามคนนะคะก็ดูทุกเย็นเลยตอนกลางคืนต้องไปดูเด็กเซนคาเบียนแต่ว่าเราหาวิธีตอนเย็นๆเนี่ยก็เรียกว่าตะปบครูตาดีมาช่วยอ่านแบบฝึกหัดให้แล้วก็ช่วยสอนเมื่อก่อนเขาเรียนภาษาอังกฤษนะคะเซนคาเบียนนี่เขาเรียนคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็ตรงไหนไม่เข้าใจเราก็ช่วยสอนให้แต่ต้องพยายามหาคนตาดีมาช่วยอ่านโจทย์ให้ด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับ
ลำบากไหม
จำปาครับ <laughs> อยากรู้จริงๆครับว่าตอนสำเร็จการศึกษานั้นปีพศเท่าไหร่อะครับ
ลำบากมาก
สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะเข้าไปเรียนสัตวแพทย์อยู่สองปีมั้งแล้วก็ถึงจะ ย้ายไปอยู่คณิตศาสตร์อีกสามปีแต่ว่าวิชาของทางด้านสัตวแพทย์เขาก็ถือว่าเป็นวิชาเลือกของคณิตศาสตร์ได้เพราะฉะนั้นเราก็เรียนน้อยลงค่ะ
อืม
ครับครูครับโดยเนื้อแท้แล้วคุณครูเป็นคนเรียนดีตั้งแต่เด็กไหมครับมีวิชาไหนที่ครูชอบหรือไม่ชอบไหมครับ
คุณแม่เคี่ยวเข็นให้เรียนปิดเทอมทุกปีเพราะว่าเป็นคนหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเรียนได้ระดับกลางนะคะ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณแม่เนี่ยจะเคี่ยวเรื่องภาษาอังกฤษกับเลขปิดเทอมต้องเรียนก่อนจะขึ้นชั้นเนี่ยต้องซื้อหนังสือภาษาอังกฤษกับเลขมานั่งเรียนตอนปิดเทอมตลอดเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเนี่ยจะชอบแต่ว่าเลขนี่ก็ถูๆไถๆไปแค่นั้นให้มันพอได้แต่ในที่สุดก็ต้องมาเรียนคณิตศาสตร์ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องมาลงที่คณิตศาสตร์นะคะค่ะ
ครับ
แต่ว่าภาษาอังกฤษชอบแล้วก็เวลาตอนทำงานเนี่ยก็จะได้สอนภาษาอังกฤษเยอะ นะคะแม้กระทั่งไปที่เพชรบุรีก็ไปติวภาษาอังกฤษให้เด็กที่เพชรบุรีพอสมควรจนได้แข่งเขามีการแข่งที่ราชสุดาก็ได้ภาษาอังกฤษที่หนึ่งมากันหลายคนนะคะอยู่ปสองเนี่ยก็ได้ที่หนึ่งภาษาอังกฤษในระดับปหนึ่งถึงปสามคือเคี่ยวหนักอะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพราะว่าระดับปสี่ถึงปหกก็ต้องมีตัวย่อแล้วปหนึ่งถึงปสามก็คือตัวเต็มแต่ปสี่ถึงปหกมหนึ่งถึงมสามมสี่ถึงมหกตัวย่อหมดเลยแล้วก็เด็กบางคนก็ดีมากขนาดระดับมสี่ถึงมหกมันไม่มีคนแล้วใช่ไหมคะก็เอาระดับมหนึ่งถึงมสามเนี่ยไปแข่งกับมสี่ถึงมหกก็ยังได้ที่หนึ่งของระดับนั้นอยู่สามปีเต็มเพราะฉะนั้นก็คือเราเคี่ยวเยอะและเด็กขยันด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รางวัลของระดับภาษาอังกฤษเนี่ยมาค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ ครับครูครับที่ครูให้ข้อมูลมาไม่ได้พูดถึงเรื่องของสายครูเลยนะครับวันหนึ่งต้องมาเป็นครูรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วหลังๆเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องเรียนครูนะคะเพราะเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์อย่างนี้ไม่มีวุฒิครูเลยเขาบอกว่าถ้าเผื่อไม่มีวุฒิครูก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านได้เลยก็เลยไปเรียนที่สวนดุสิต
ครับ
ยี่สิบแปด หน่วยก็เป็นการเรียนที่โตแล้วอ่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเรียนกับเขามาแต่ว่าเป็นการเรียนแบบตาบอดจริงๆเพราะไม่เห็นกระดานแล้วไม่เห็นอะไรแล้วแต่เรียนแล้วได้ผลมากเลยคือได้ สามจุดห้านะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการเรียนที่ได้ผลที่สุดตอนเรียนจุฬาคะแนนแย่เพราะว่ามันลุ่มๆดอนๆได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรไปตามเรื่องแต่ได้
ครับ
F ตัวเดียวนั่นคือ Comparative Anatomy นอกนั้นก็พยายามถูถ่ายให้มันจบแค่นั้นเองสองกว่าเป็น สองจุดหกเก้า หรืออะไรทำนองนี้ค่ะแต่เรียนครูเนี่ยดีมากเพราะเราตั้งใจมากแล้วทุกอย่างก็อัดเทปจ้างเพื่อนอัดเทปแล้วก็ท่องดูอย่างเต็มที่แล้วก็ตั้งใจอยู่ในห้องจดด้วยเบรลเลยล่ะค่ะอันนี้ใช้เบรลเรียนจริงๆเพิ่งเริ่มเรียนเบรลเนี่ยตอนเรียนครูที่สวนดุสิตค่ะ
ครับ
เวลาคนทั่วไปนึกถึงชั้นเรียนจะนึกถึงครูนึกถึงกระดานดำนึกถึงนักเรียนแต่การเรียนของคนตาบอดน่าจะแตกต่างสำหรับคนไม่รู้คุณครูอยากอธิบายวิธีการสอนอย่างไรอะครับเวลาสอนนักเรียนตาบอดในชั้นเรียนนะครับ
ถ้าเผื่อวิชาทั่วๆไปเนี่ยอย่างเช่นวิทยาศาสตร์หรืออะไรเนี่ยเราจะมีหุ่นจำลองนะคะส่วนใหญ่ตาดีก็จะโชว์รูปขึ้นมา หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยของเราก็ให้จับอย่างเช่นอยากรู้เรื่องผลไม้หรือเรื่องอะไรเนี่ยก็มีหุ่นจำลองหรือว่าตัวจริงก็ได้นะคะที่จะให้เด็กจับดูอ้าวตรงนี้กลีบดอกตรงนี้เกสรตรงนี้อะไรเงี้ยเป็นที่อยู่หรือไม่ก็ถ้าเผื่อเราไม่สามารถพาไปได้ก็เป็นหุ่นจำลองอย่างเช่นวัวหรือช้างหรืออะไรเนี่ยซึ่งก็ทำให้เราสะดวกสบายพอสมควรก็เราเอามาให้เด็กจับนี่นะนี่อย่างนี้นะรูปร่างมันหน้าตาอย่างนี้มีสี่ขานะมีเขาอย่างนี้นะมีงวงมีงาอย่างนี้นะหรืออะไรประเภทอย่างนั้นนะคะส่วนใหญ่เป็นหุ่นจำลองซึ่งเราหาได้ไม่ยากสมัยนี้มันมีเยอะเด็กอนุบาลก็ทำอย่างเช่นข้าวโพดหรือทุเรียนเนี่ยเด็กจะไม่ค่อยชินกับการจับตัวจริงของมันเพราะว่ามันอันตรายมีหนาม
ครับ ครับ
เราก็เคยชินแต่การกินเนื้อซึ่งปอกเรียบร้อยเสร็จแล้ววางอยู่แตงโมก็เหมือนกันไม่ไม่ค่อยได้จับตัวมันเท่าไหร่แต่ก็ให้จับลูกได้ถ้าเผื่อขนาดใหญ่สามารถหาได้ก็โอเคว่าลูกมันใหญ่ขนาดนี้นะมะนาวลงเล็กขนาดนี้นะอะไรเงี้ยของจริงพอได้ก็ก็เอามาแล้วก็บอกเด็กเรื่องสีก็ดีนะคะเพราะว่าเด็กถ้าเกิดตาบอดตั้งแต่เล็กเนี่ยจะไม่ชินกับสีทั้งหลายทั้งปวงเพราะฉะนั้นเงาะนี่สีแดงนะหนูกล้วยเนี่ยถ้าเผื่อยังไม่สุกจะเขียวนะถ้าเผื่อสุกแล้วจะเหลืองเหลืองนะหนูก็อาจจะบอกก็ได้ใช้วิธีกดเอาก็ได้นะคะว่าถ้าเปลือกกล้วยสุกเนี่ยกดแล้วมันจะนิ่มหน่อยถ้าเปลือกยังไม่สุกก็ค่อนข้างแข็งเรายังกินไม่ได้นะอะไรเงี้ยก็คือมีความละเอียดตาบอดเวลาเรียนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับกับข้าวหรืออะไรเงี้ยวิธีการดูปลาดูอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนคนตาดีแต่จะมีวิธีสอนอีกว่าดูแล้วสดยังไงไม่สดยังไงจับดูแล้วผักควรจะเลือกแบบไหนอะไรทำนองเนี้ยค่ะถ้าเผื่อมันจับแล้วมันเหี่ยวเหี่ยวกรอบๆนี้ก็อย่าเอาเพราะว่ามันเน่าแล้วอะไรทำนองเนี้ยก็จะมีวิธีสอนเด็กนะคะซึ่งก็ละเอียดกว่าคนตาดีคนตาดีเขาใช้มองเอาก็เห็นแล้วใช่ไหมคะแต่ตาบอดเนี่ยมันไม่เห็นทั้งหมดและแม้กระทั่งสุกไม่สุกก็บอกมีกลิ่นออกมาหน่อยนะอยากจะทอดไข่เจียวหรืออะไรอย่างเงี้ยครูสอนงานบ้านเนี่ยจะเก่งมากค่ะ
ครับ อืม ครับ ครูครับ ที่ครูเป็นครูสอนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับ รายวิชาที่ครูรับผิดชอบมีวิชาอะไรบ้างครับ
เข้าไปปีแรกเนี่ยให้สอนวิทยาศาสตร์ตอนปสอง
ครับ
ถ้าตอนหลังเนี่ยก็สอนเบลเด็กๆด้วยแล้วก็มักจะให้สอนตามวิชาที่เราเรียนคือคณิตศาสตร์
ครับ
แต่เขาคงนั่งมองแล้วว่าสอนภาษาอังกฤษดูจะ work กว่าหลังๆจะโดนสอนภาษาอังกฤษเยอะกว่าคณิตศาสตร์เยอะเลยคณิตศาสตร์เคยโดนสอนปห้าปหกอยู่ปีหนึ่งเพราะเผอิญคนที่สอนเข้าไปนอกแล้วเราก็มาสอนแทนเขาแล้วตอนหลังก็ลงมาสอนปหนึ่งปสองคณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
พื้นฐานให้เด็กและสอนภาษาอังกฤษควบไปด้วยแต่พอปีสุดท้ายเนี่ยเด็กขึ้นมาแล้วแกอ่านหนังสือไม่ค่อยออกก็เลยมีความคิดว่าห้าปีสุดท้ายของการสอนในชีวิตการเป็นครูเนี่ย
อืม ครับ
ไปอยู่ที่อนุบาลเลย นะเพราะว่าเด็กขึ้นมาแล้วอ่านหนังสือไม่ออกแล้วก็มีความคิดว่าเราต้องลงแล้วมั้งเพื่อจะไปเคี่ยวเด็กให้อ่านหนังสือให้ออกให้ได้ไปถึงโรงเรียนประมาณตีห้าทุกวันแล้วเด็กก็จะรู้นะคะเด็กพวกนี้จะได้รับอนุญาตให้ตื่นก่อนแล้วก็อาบน้ำก่อนแล้วก็วิ่งมาหาเราตอนตีห้าเพื่อจะมาเคี่ยวก่อนเข้าเรียนให้อ่านหนังสือก็จะมีเด็กล้อมโต๊ะเลยแจกกระดาษคนละแผ่นแผ่นแผ่นอ่านไปพร้อมๆกันกระดาษไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ถ้าเผื่ออ่านพร้อมกันเหมือนกันแกก็จะตามกันเพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่เหมือนกันห้าคนอ้าวอ่านเราจำได้นี่ว่าเราเป็นคนทำหนังสือพวกนั้นเองก็จะรู้ว่าเออจริงๆแล้วใช่ไหมแล้วก็จะบอกโอเคผ่านก็คืออ่านต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครูครับ รายวิชาวิทยาศาสตร์อาจจะมีหุ่นจำลองให้จับให้สัมผัสนะครับ แล้วรายวิชาอื่นที่ไม่มีหุ่นจำลองล่ะครับ
ค่ะ
ครูใช้เทคนิคอะไรที่ทำให้เด็กเห็นภาพตามที่ครูสอนนะครับ
ก็คงจะต้องวาดภาพนูน
อืม
ก็จะมีกระดาษยางนะคะแล้วก็เอากระดาษเนี่ยวางบนนั้นแล้วก็มีพวกลูกกลิ้งที่ใช้กับผ้าตัดเสื้อพวกนั้นจะรู้จักมันจะฟันฟันฟันแล้วเราก็กดไปตามนั้นนะคะมันมีวงเวียนที่เป็นลูกกลิ้งด้วยมันมีที่ขีดที่เป็นลูกกลิ้งด้วยแล้วเราก็ขีดเส้นตามนั้นไปแล้วเราพลิกขึ้นมาเวลาสร้างรูปเนี่ยจะต้องสร้างสลับฝั่งนะคะอย่างเช่นเราต้องการให้มุมหกสิบองศาอยู่ทางซ้ายเราต้องไปสร้างทางขวาพอพลิกขึ้นมาแล้วมันจะได้ไปอยู่ในที่ที่เราต้องการ
ครับ ครับ อืม
ทำนองนั้นนะคะเราก็เอาบรรทัดขีดแล้วก็มีที่วัดองศาด้วยมีวงเวียนด้วยเครื่องมือของตาบอดมีครบแต่ต้องสร้างบนกระดานยางเพื่อให้เป็นนูนอยู่ข้างหลังกระดาษนะคะพอพลิกขึ้นมาแล้วมันก็ใช่เราก็จะได้รูปอย่างที่เราต้องการนี่คือลักษณะการเรียนของเลขาคณิตค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทราบมาว่าต้องฝึกใช้ลูกคิดด้วยใช่ไหมครับครู
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเดิมเนี่ยเคยเรียนลูกคิดตอนสมัยอยู่โรงเรียนที่เซนต์โยเซฟก็จะมีห้าสองแบบคนจีนนะคะเรียนอยู่ปีหนึ่งแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสี่หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วดีมากนะคะสี่หนึ่งเนี่ยคือไม่ต้องปัดขึ้นปัดสิบขึ้นแล้วก็มาใส่สิบแทนตรงหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสี่หนึ่งก็คือหลักเก้าแล้วก็เก้าสิบเก้าร้อยไปเลยและถามว่ายากไหมก็ยากกว่าห้าสองตรงที่ว่าเราจะต้องหักทอนให้เป็นอย่างเช่นเราจะเพิ่มสองเกิดไม่มีข้างล่างให้เพิ่มแล้วเราต้องเพิ่มห้าหักสามอย่างนี้จะต้องเรียนรู้ไว้มักจะให้เด็กท่องเลยเพิ่มหนึ่งไม่มีให้เพิ่มเพิ่มอะไรว่าไปนะคะเพิ่มห้าหักสี่หรือเพิ่มสิบหักเก้าทำนองนั้นหรือเพิ่มห้าสิบหักสี่สิบเก้าหรือเพิ่มหนึ่งร้อยหักเก้าสิบเก้ามันไม่ใช่ง่ายหมูนักหรอกแต่เด็กจะต้องมีอะไรอยู่ในสมองพอสมควรเพราะฉะนั้นก็รู้สึกเหมือนกันว่าพอเวลาเด็กสอบเนี่ยแล้วเขาไม่ให้เอาลูกคิดเข้าห้องสอบเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรมานมากมีความรู้สึกว่าเด็กไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมนักนะคะเพราะว่าลูกคิดเป็นสิ่งเดียวที่เราจะใช้ในการคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคูณและการหารไม่เอาเครื่องคิดเลขเข้าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ากดออกมาแล้วมันออกมาไม่ได้ใช้สมองแต่ลูกคิดนี่ไม่ใช่นะคะลูกคิดนี่ถ้าเผื่อใช้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดอย่างเช่นเพิ่มหนึ่งไม่มีให้เพิ่มต้องเพิ่มห้าหักสี่เนี่ยถ้าเผื่อคนไม่แม่นจริงๆแล้วมันก็ผิดอยู่ดีอะนะคะ
คณิตศาสตร์
เพราะฉะนั้นมีช่วงหนึ่งเด็กบอกว่าเขาไม่ให้เอาลูกคิดเข้าห้องสอบเราบอกว่าก็เหมือนกับว่าเด็กตาดีเอากระดาษทดเข้าห้องเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ยุติธรรมแต่ไม่รู้ตอนหลังเนี่ยเขาจะอนุญาตกันหรือยังไม่ทราบนะคะแต่จริงๆแล้วอยากให้ผู้ใหญ่เข้าใจว่าลูกคิดเนี่ยมันไม่หมูถ้าเผื่อจะเพิ่มหนึ่งแล้วไม่มีให้เพิ่มเพิ่มห้าร้อยหักสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่หมูนะคะมันไม่หมูเลยเพราะฉะนั้นน่าจะเข้าใจไม่ใช่หนึ่งบวกสองแล้วดีดขึ้นมาแล้วเป็นสามอันนี้ใช่แต่ถ้าเผื่อ สี่บวกหกอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วใช่ไหมต้องเพิ่มสิบหักสี่ใช่ไหมฮะมันถึงจะได้ออกมาอย่างนั้นมันไม่ใช่
อืม
มันต้องคิดเป็นอ่ะยิ่งถ้าเผื่อคูณนะโอ้โห ลำบากมากเลยต้องตั้งเป็นต้องคูณแล้วใส่เป็นถ้าเผื่อใส่พลาดก็ผิดเลยนะอย่างเช่นมันเพิ่มเข้าไปใส่พลาดปั๊บจบเลยมันไม่หมูอย่างกระดาษทดยังจะดูดีกว่านะคะ
คือคุณครูจะยกตัวอย่างว่าลูกคิดมีสองแบบ
ใช่ค่ะใช่
แบบจีน
คือห้าสองนะคะข้างล่างห้าข้างบนสอง
ห้าสองข้างบนห้า ครับผม
ข้างล่างห้านี่ข้างบนสองข้างบนสองเม็ดเนี่ยก็คือรวมกันแล้วเป็นสิบแล้วก็พอครบสิบแล้วก็ดันเม็ดสิบขึ้นแล้วก็ใส่หลักสิบแทนอะไรทำนองนี้ถ้าเผื่อห้าหลักสิบก็เป็นข้างบนห้าสิบข้างล่างสิบอะไรทำนองนี้นะคะแนวแนวนั้นแต่หลังจากนั้นมาเจอที่ของตาบอดเนี่ยหนึ่งดีมากตรงที่ว่า
อืม
เม็ดมันไม่เลื่อนเม็ดข้างล่างก็ทำฝืดไว้ด้วยบางครั้งทำเป็นฟองน้ำบางครั้งทำเป็นขนสัตว์เมืองนอกรู้สึกจะใช้ขนสัตว์ทำบางครั้งทำเป็นยางอะไรเงี้ยแต่เม็ดมันจะเลื่อนยากมันฝืดเพราะฉะนั้นพอเราดีดปั๊บมือเราไปปัดมันก็ไม่หล่นมันก็ดีสำหรับคนตาบอดเพราะคนตาบอดบางทีมันปัดไม่รู้ตัวใช่ไหมคะแล้วปัดนิดหน่อยมันก็ไม่หล่นอยู่ดีมันก็ไม่เคลื่อนก็จะช่วยได้เยอะค่ะแล้วข้างบนห้าข้างล่างสี่เนี่ยสะดวกสำหรับคนตาบอดนะคะแต่ละหลักมันเป็นเก้าไม่ต้องปัดทิ้งแล้วมาเพิ่มที่หลักใหม่นี่ไม่ใช่ไม่ต้องค่ะ
ครับ ครับ ครูครับเรื่องการสอนลูกคิดยากไหมครับสำหรับที่จะให้เด็กที่มองไม่เห็นเข้าถึง
ถ้าเขามีเซนส์ของคณิตศาสตร์ไม่ยากวันหลังเขาก็จะเข้าใจว่าเออใช่นะเราจะใช้นิ้วช่วยค่ะหนูลองชูนิ้วนะเราจะเพิ่มหนึ่งหนูลองชูนิ้วหนึ่งขึ้นมาหนูเห็นไหมว่า
ความสำเร็จ
ถ้าเผื่อเราเพิ่มห้าดันนิ้วขึ้นไปห้านิ้วเราต้องหักลงไปสี่นิ้วจริงไหมมันถึงจะได้ได้หนึ่งอย่างเดิมก็ใช้มือเนี่ยช่วยก่อนพอเริ่มเข้าใจได้หลักหน่วยแล้วหลักสิบก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะค่ะหลักสิบหลักร้อยเราก็บอกว่าเออสิบเนี่ยก็คือสิบเท่าของหลักหน่วยร้อยก็คือสิบเท่าของหลักสิบพันก็คือสิบเท่าของหลักร้อยนะคะเพราะฉะนั้นแนวมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม ครับ ครับ
มันก็ไม่ค่อยยากถ้าเผื่อเขาเริ่มเข้าใจหลักแล้วไม่ค่อยยากค่ะ
อืม ครับนั่นแสดงว่าเด็กๆทุกคนต้องสามารถใช้ลูกคิดได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเผื่อเรียนระดับสูงขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างที่การคูณการหารเนี่ยต้องใช้แน่นอน
อืม ครับ
ในลูกคิดเนี่ยมีการถอดรากด้วยเขาทำในหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็มีช่วงหนึ่งไปเรียนการศึกษาพิเศษเป็นหลักสูตรอบรมนะคะแล้วก็สั่งให้ทำหนังสือ
ครับ
เล่มหนึ่งให้เป็นประโยชน์กับคนตาบอด ก็เลยทำหนังสือลูกคิดนี่แหละค่ะ เป็นหนังสือตาดีแล้วพร้อมทั้งมีรูปประกอบเรียบร้อยเลยนะคะ ให้หลานช่วยถ่ายรูปแทรกไปตามจุดต่างๆว่าเวลาตั้งลูกคิดตั้งอย่างนี้นะ คูณตั้งอย่างนี้นะ เวลาคูณเสร็จแล้วต้องใส่หลักตรงนี้นะเนี่ยก็จะให้หลานถ่ายรูปเป็นช่วงๆ ซึ่งดีกับคนตาดีมาก แล้วก็ทำเป็นเบรลให้คนตาบอดด้วยนะคะ
อืม
เป็นประโยชน์ที่ค่อนข้างจะดีมากสำหรับหนังสือลูกคิด แล้วจะค่อยๆสอนสอนแบบช้าๆแบบเพิ่มทีละหนึ่งแล้วถ้าผมไม่มีให้เพิ่มแล้วเราต้องเพิ่มห้าหักสี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่อยๆไปก็ถ้าเมื่อมีลูกคิดและมีหนังสือเนี่ยมันก็จะเรียนรู้ได้ไม่ยากเลยค่ะ
อืม ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ฟังคือเรื่องราวบางตอนของแขกรับเชิญของเราที่ได้ถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะครับแต่ช่วงเวลาของการสัมภาษณ์ในรายการได้หมดเวลาลงแล้วและในวันพรุ่งนี้เราจะนำเรื่องราวของครูอัญชลิกา ตนานนท์ครูผู้สอนศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพรานมาถ่ายทอดให้คุณฟังได้รับฟังกันต่อนะครับว่าชีวิตการเป็นครูตาบอดและต้องสอนนักเรียนตาบอดจะมีความยุ่งยากลำบากขนาดไหนและตัวครูเองจะมีวิธีการหรือเทคนิคอะไรในการสอนให้ลูกศิษย์เกิดการเรียนรู้จนกลายเป็นทักษะต่างๆในชีวิตและอะไรคือความสุขของครูรอติดตามรับฟังรายการได้ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน เป็นประจำทุกครั้งนะครับหลังจากการสัมภาษณ์แขกรับเชิญในรายการเราจะนำข่าวสารคนพิการมาเล่าสู่กันฟังเช่นนี้และวันนี้นะครับรายการของเราได้นำข่าวแพลตฟอร์มไทยมีงานทำมาเล่าสู่กันฟังนะครับโดยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับได้เปิดเผยว่ากฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สามสิบสาม นะครับกำหนดให้นายจ้างหรือเจ้าของสถานประกอบการทั้งเอกชนและหน่วยงานของรัฐนะครับที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปรับผู้พิการที่สามารถทำงานได้เข้าทำงาน หนึ่ง คนต่อลูกจ้าง หนึ่งร้อย คนนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานเองนะครับได้สนับสนุนให้เกิดการจ้างงานผู้พิการโดยการรวบรวมตำแหน่งงานว่างสำหรับผู้พิการและผู้พิการที่ต้องการมีงานทำมาไว้ในแหล่งเดียวกันและเพิ่มทางเลือกในการใช้บริการจัดหางานสองช่องทางนะครับคือใช้บริการที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือผ่านระบบออนไลน์เพื่อความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อมาติดต่อราชการนะครับ ซึ่งที่ผ่านมามีนายจ้างจำนวนมากนะครับที่มีความประสงค์จะจ้างงานผู้พิการเข้าทำงานตามที่กฎหมายกำหนดแต่ยังไม่ทราบนะครับว่าสามารถค้นหาผู้พิการที่พร้อมจะทำงานและมีคุณสมบัติตามตำแหน่งที่ต้องการได้ที่ใดนะครับด้านกรมการจัดหางานจึงได้รวบรวมผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนและใช้บริการจัดหางานกับกรมการจัดหางานไว้บนแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่าไทยมีงานทำนะครับเพื่อนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการรับผู้พิการเข้าทำงานสามารถค้นหาผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่เสียค่าบริการนะครับด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้พิการในระดับวุฒิการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงปริญญาโทนะครับใช้บริการจัดหางานผ่านแพลตฟอร์มไทยมีงานทำจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คนและได้รับการบรรจุงานจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คนมีรายได้จากการบรรจุงาน หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านเก้าแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทต่อปีนะครับโดยตำแหน่งงานสำหรับผู้พิการที่ได้รับการบรรจุงานมากที่สุดนั่นก็คือเจ้าหน้าที่คลังสินค้านะครับพนักงานบริการพนักงานทำความสะอาดผู้ดูแลสวนและเจ้าหน้าที่สำนักงานนะครับโดยผู้พิการที่ต้องการมีงานทำและนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการประกาศรับสมัครงานผู้พิการสามารถใช้บริการผ่านระบบออนไลน์บนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำซึ่งให้บริการทั้งเว็บแอปพลิเคชันที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และโมบายแอปพลิเคชันนะครับขอขอบคุณที่มาของข่าวสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับวันนี้รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้ใหม่ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ